ครับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องส่องพระเหรียญนะครับ ถ้าได้รับชมมาในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ นำเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันรุ่นแรก นะครับมาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ เหรียญนี้นำมาลงเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับ ก็เป็นพระแท้ จากคนใต้นะครับ นี่ส่งมาจากอำเภอฉวางนะ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เขาก็ส่งมา ให้ผมดูนะครับนะผมก็ถือโอกาสเนี่ยนะครับ ขออนุญาตนำมาลงเพื่อเป็น แนวทางในการศึกษาด้วย นะ สำหรับเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรก นะครับนี่คือเหรียญแท้ที่ผลิตถูกต้องนะฮะ เหรียญเพื่อนดูหน้าตา นะครับดู ร่องรอยงานพิมพ์ เหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ สังเกตดู ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆดูที่เม็ดตานะครับ เม็ดตาจะต้องมีนะไม่ใช่เป็นเหรียญตาบอดนะครับ นี่คือเหรียญจากคนในที่นะ แถวฉวางจันดีพิปูนนะครับ แถว คนในที่แถวนั้น นะพระที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่รุ่น ปู่ย่านะครับตายาย นะ นี่คือเป็นพระแท้จริง นะครับ ผมก็ มีโอกาสได้ส่องนะครับได้เห็นของแท้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน นะสำหรับเหรียญพ่อท่านคล้าย เนี่ยท่านใดมีแบบนี้นะครับ ผมเคยเจอเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับนะไม่ทราบว่าเนื้อนิกเกิลเนี่ยนะครับ ในยุคนี้เขาผลิตหรือเปล่านะของวัดสวนขันเนี่ยนะครับ เพราะแต่ละวัดนะที่สร้างเนี่ยขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วย นะครับ ด้านหลังเป็นตัวยันแปดทิศ ห่วงในตัว นะฮะ รุ่นนี้นะครับเพื่อนก็ยังอยู่ในศิลปะงานมือ นะครับอยู่ในการแกะด้วยมือ นะ วัดสวนขันรุ่นแรก นะครับสำหรับเหรียญพ่อท่านคล้ายเราจะดูที่ตรงไหนได้บ้าง เรามาดูกันที่ บล็อกหน้าก่อน เห็นไหม เหรียญแท้นะครับ ดูเม็ดตา เห็นไหม สังเกตดูได้เลยนะครับ เปลือกตาเนี่ยเพื่อนดูดีนะครับเปลือกตานี่จะไม่เป็นลักษณะเส้นโค้งนะ เนื้อเปลือกตาเนี่ยนะครับ จะ slope ขึ้นไปพื้นที่ด้านบนนะ เนี่ย แล้วที่ตรง เบ้าตาเนี่ยจะมีเส้นขีดเล็กๆเห็นไหม เส้นเสี้ยนเล็กๆถุงใต้ตาสองด้านจะแกะไม่เท่ากัน เพื่อนๆดูให้ดีนะ แล้วลักษณะของเม็ดตาเนี่ย แกะนะครับเป็น คล้ายๆไม่ได้เป็นเม็ดวงกลมนะ เห็นเพื่อนเทียบดูให้ดีนะครับในเหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ย เม็ดตาตรงนี้สำคัญนะ เพราะในงานถอดนะครับ ถอดไม่ติดนะ ในเหรียญปลอมเนี่ยนะครับเหรียญถอดเนี่ยเม็ดตาตรงนี้ไม่มี นะ แล้วสังเกตดูที่ถุงใต้ตาเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราดูให้ดีเนี่ย เพิ่มแสงนิดนึงนะ เนี่ย ดูลักษณะของเส้นเปลือกตาเนี่ยยังเห็นร่องรอยเลยร่องรอยของแท่งเหล็กนะ บนสันจมูกเนี่ยนะครับก็จะมีสเกลด้วยนะร่องรอยการขูดแต่ง นี่เส้นเสี้ยนเล็กๆนะฮะ ในเบ้าตาจะเห็นทั้งสองด้าน นะครับในเบ้าตาจะเห็นทั้งสองด้าน ดูไฝ นะ เห็นไหมดูเม็ดไฝ ใบหู เนี่ยเพื่อนดูนะ เห็นไหม เส้นใบหูทั้งสองด้าน ให้สังเกตดูเส้นในเนี่ยนะครับเส้นในตรงนี้จะไม่เต็ม นะเส้นใบหูเนี่ย พื้นเหรียญ นะครับ ตรงข้าง ใต้เส้นใบหูนี่จะมีเส้นเสี้ยนรอยขูดนะ ครับ เห็นไหมร่องรอยของงานพิมพ์ มาดูเส้นใบหู สองด้านแกะไม่เท่ากันนะครับ สังเกตดูเส้นใบหูทางด้านซ้ายนะฮะ เส้นในนะจะแกะมาแค่ครึ่งเดียว นะครับ พอเรามาดูเส้นใบหูทางด้านขวาเห็นไหมขนาดก็ไม่เท่ากัน เนี่ย เพื่อนๆดูให้ดีนะ สังเกตดูเส้นใบหูนะทั้งสองด้าน ดูที่เม็ดตา เส้นถุงใต้ตาทั้งสองด้านก็ยังไม่เท่ากันนะครับ ด้านขวาจะใหญ่กว่าด้านซ้าย นะด้านขวาใหญ่กว่าด้านซ้าย มาดูที่ริมฝีปาก เขาแกะเฉพาะ เส้นริมฝีปากบนนะครับที่เห็นชัด นะ เส้นริมฝีปากบน ริมฝีปากล่างนี่จะหนา มาดูเส้นริ้วจีวร เส้นริ้วจีวรเส้นแรกเนี่ย เพื่อนๆดูดีใช่ไหมจะมีสเกลรอยขูดนะครับเล็กๆอยู่ เรามาดูเส้นริ้วจีวรเส้นยาวเห็นไหมจะมีสเกลรอยขูดให้เห็นด้วย นะ แล้วมาดูที่ตัวหนังสือ สังเกตดูที่ตัวหอหีบเห็นไหม เส้นเนี่ยจะขึ้นมาลักษณะการแกะมาเป็นเส้นต่อเส้นนะ เห็นไหมเนี่ยแกะเส้นล่างแกะเส้นบน หัวหอหีบไม่เต็ม ตัวหนังสือนี่ค่อนข้างจะแกะมนเลยนะครับนะในเหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ย แกะแบบมนๆนะ ไม่มีเหลี่ยมเยอะไม่เป็นลักษณะเส้นบนเส้นนะ เนี่ยเพื่อนๆเทียบดูนะ แล้วเส้นเหลี่ยมเส้นขอบใน ดูเส้นวงในเนี่ย เพื่อนๆดูให้ดีนะครับเส้นวงในเนี่ย เส้นรอบวงในสังเกตดูนะครับจะมีรอยขูดนะเป็นเส้นซ้อนอยู่ เห็นไหมครับเนี่ยถ้าสนิมไม่คุมเยอะเนี่ยเราจะเห็นรอยขูดเลยนะครับ รอยจิกเห็นไหมเส้นซ้อนขอบซ้อนเนี่ย นะ เนี่ยดูเส้นขอบวงในมาคมกริบเลยเนี่ย บางเดียวเล็กเห็นไหม นี่สเกลเส้นเสี้ยนรอยขูดแต่งก็มีให้เห็นนะครับนี่สเกลเส้น สนิมปกคลุมเยอะนะครับเนี่ยเส้นเสี้ยนต่างๆรอยขูดที่พื้นเหรียญเนี่ย นะครับในเหรียญพระทังคล้ายเนี่ยถ้าล้างออกมาก็จะเห็นเยอะเหมือนกันนะครับถ้าล้างออกมาก็จะเห็นเยอะ นะนี่สนิมเขาปกคลุมนะครับรอยขูดเล็กๆเนี่ยที่จริงมีหมดเนี่ยตรงริ้วจีวรเห็นไหม นี่เป็นสเกลเสี้ยนเล็กๆเนี่ย ร่องรอยของงานพิมพ์เนี่ยนะครับยุคนี้ก็ยังแกะด้วยมือ นะครับก็ยังเป็นงานมืออยู่ เนี่ย ดูหน้าตา เหรียญแท้เนี่ยนะครับเพื่อนนะยังอยู่จากที่คนในที่เยอะ นะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเหรียญพวกสายเซียนนะครับในห้างที่ เป็นเหรียญถอดเนี่ยนะครับเม็ดตาจะไม่ก็ติด นะ เนี่ยดูเส้นยัน ในเหรียญแท้จะคมกว่าเยอะจะเห็นร่องรอยของ งานพิมพ์เยอะกว่า นะ เนี่ยเหรียญเขาใช้มาบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะ ลักษณะขอบปั๊มอย่างเงี้ยนะครับเมื่อนนะ เกิดจากการปั๊มแล้วมันฉลับออกไปเนี่ยนะไม่เป็นทุกเหรียญนะครับ ร่องรอยแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นทุกเหรียญนะ แล้วจะมีเส้นเสี้ยนสเกลรอยขูดเห็นไหม ด้านหลังเนี่ย รอยขูดเส้นเสี้ยน เล็กๆเนี่ยนะครับที่พื้นเหรียญเนี่ย แนวเนี้ย ถ้าไม่ใช้จนสึกนะครับ มันก็ต้องมีให้เห็นนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับรอยขูดเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับแต่เป็นเสี้ยนเล็กๆนะเป็นเส้นสเกลเสี้ยนเล็กๆ เพื่อนดูลักษณะเส้นยัน เห็นนะ จำรายละเอียดเอาไว้ไหมเส้นเนี่ยขอบเส้นจะไม่สม่ำเสมอนะครับขนาดของเส้นจะไม่มีขนาดที่เท่ากัน แกะตรงนี้ใหญ่ไล่ลงมาขอดเล็กเห็นนะ นี่คืองานมือนะครับ มันไม่สม่ำเสมออ่ะ เข้าใจไหมฮะ เนี่ยดูเส้นยัน ยันด้านหลังก็แกะเต็มนะครับเบื้องคมชัดนะ เนี่ย โดยรวมนะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายนะเท่าที่พบเจอเนี่ยนะครับพวกงานถอดเนี่ย เม็ดตาเนี่ยจะถอดไม่ติด นะครับ ในพวกงานถอดนะเท่าที่พบเจอเนี่ยนะครับ บล็อกหน้าเม็ดตาตรงเนี้ย จะถอดไม่ก็ติด นะครับ แต่ถ้าเราดูหน้าตาเต็มๆ พวกเหรียญถอดนะครับหน้าตา จะรีบ นะหน้าตาจะรีบ พวกงานถอดเนี่ย ถุงใต้ตาก็ติดไม่เต็มนะครับเม็ดตาก็ติดไม่เต็ม นะในพวกเหรียญถอดทั่วไป เหรียญพ่อท่านคล้ายเนี่ยถ้าเหรียญแท้จริงนี่มาจากคนในที่เลย นะครับ ก็นำมาลงเพื่อให้เพื่อนๆได้ รับชมไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะฮะเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรก นะ เนี่ย ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับเหรียญนี้คือเนื้อทองแดง โอเคนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ